โมโร่จอมเวทผู้กลืนกินดวงดาวตัวร้ายบอสนะครับที่โคตรดีสุดๆเลยของ Dragon Ball Super มันดีสมคำอวยขนาดนั้นจริงหรือไม่วันนี้เรามาพิสูจน์กัน ก็หลังจากที่อนิเมะ Dragon Ball Super นั้นได้มีการประกาศว่าจะมีการทำนะครับเป็นอนิเมะ saga ใหม่ภาคสายตรวจอวกาศซึ่งแน่นอนว่าตัวร้ายตัวบอสที่สุดของภาคนี้ก็คือเจ้าโมโร่นั่นเอง อีกหนึ่งตัวร้ายดราก้อนบอลซูเปอร์นะครับที่ผมนั้นโคตรอวยสุดๆเลยว่านี่มันคือตัวร้ายดราก้อนบอลที่ไม่เคยมีมาก่อน เป็นตัวร้ายดราก้อนบอลนะครับที่ดีมากๆและทำให้ดราก้อนบอลนั้นเปลี่ยนสีเปลี่ยนเฉดไปอย่างชัดเจนเลย วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักโมโร่ผู้กลืนกินดวงดาวนะครับแบบโคตรละเอียดเลยว่าทำไมตัวละครตัวนี้นั้นจึงเป็นหนึ่งในตัวร้ายนะครับระดับท็อปของดราก้อนบอลเลยก็ว่าได้ ไม่ว่าจะเป็นในแง่ความแข็งแกร่งนะครับดีไซน์ตัวละครหรืออะไรต่างๆ มากมายสำหรับตัวละครตัวนี้สำหรับโมโร่ถ้าให้ผมนิยามมันเลยเนี่ยมันก็คือจอมเวทผู้ที่ดูดกลืนกินนะครับพลังชีวิตผู้คนผู้ที่ดูดกินพลังชีวิตดวงดาวทุกสรรพสิ่งเลย จึงเป็นตัวร้ายดราก้อนบอลในรูปแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ตัวร้ายดราก้อนบอลที่เราเคยเห็นก่อนหน้านี้เนี่ยก็คือระเบิดภูเขาเผากระท่อมยิงพลังอัดรัวๆโจมตีด้วยพลังสุดแสนจะรุนแรง แต่โมโร่แตกต่างออกไป พลังที่โมโร่โจมตีนั้น เป็นพลังในรูปแบบนะครับที่พวกโกคูหรือใครก็แล้วแต่ไม่เคยพบเจอมาก่อน และมันนั้นสามารถดูดกินนะครับพลังของศัตรูได้ คือพวกโกคูเนี่ยสมมติถ้าเจอกับโมโร่อย่างเงี้ยต่อให้มีพลังหลักร้อยนะครับก็โดนดูดกลืนพลังไปทั้งหมด จนทำให้นะครับต่อให้เก่งแค่ไหนก็ไม่มีพลังในการต่อสู้กับโมโร่นี่ยังไม่นับรวมนะครับพลังเวทของโมโร่ที่พวกโกคูนั้นเนี่ยยังหาวิธีในการรับมือไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นรูปแบบที่ต่างออกไป โดยโมโร่นั้นเปิดตัวมาแบบโคตรตึงสุดๆเลยนะครับเพราะพี่แกนั้นเปิดตัวมากับการที่ดูดกลืนนะครับกลืนกินดวงดาว ให้มาเป็นพลังของตนเองเนี่ยกว่า 320 ดวงดาวแล้วนี่ยังไม่นับรวมนะครับสิ่งมีชีวิตในดวงดาวนั้นๆด้วย โดยพี่แกนั้นเปิดตัวมาครั้งแรกเมื่อ 10 ล้านปีก่อนยุคของพวกโกคู คือแน่นอนว่าในตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่เปรี้ยวตีนสุดๆและของโมโร่นะครับทำลายดวงดาวไปกว่า 320 ดวง จนทำให้นะครับในยุคนั้นเนี่ยต้องให้มหาเทพไคโอชิน แล้วก็ไคโอชินทิศใต้เนี่ยช่วยในการต่อสู้เพื่อจัดการโมโร่นะครับที่มันก็บุกมานะครับไม่ได้เกรงกลัวความเป็นเทพของทั้งสองคนนี้เลยด้วยความตึงนั้นเนี่ยก็คือหยิบดาวหางมาแล้วก็เขวี้ยงใส่นะครับเหล่าบรรดาไคโอชินนะครับแม่งโคตรตึงเลย และเมื่อต่อสู้ไปปั๊บก็กลืนกินดวงดาวไปด้วยพลังเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นไปเรื่อยๆ คือมันแทบไม่มีโอกาสเลยด้วยซ้ำที่จะสามารถชนะเจ้าโมโร่ได้ในตอนนั้น แต่มหาเทพไคโอชินในตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ช่ำชองนะครับเรื่องการใช้เวทด้วยเช่นกัน และก็คิดว่าถ้าต่อสู้ไปยังไงก็แพ้นะครับพลังมันต่างกันลิบลับเลย จึงตัดสินใจนะครับในการใช้วิชาลับนะครับก็คือเป็นวิชาในการผนึกเจ้าโมโร่แต่มันก็ต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงและกันว่าตนเองนั้นอาจจะตายได้เลยด้วยซ้ำจนในท้ายที่สุดก็สามารถผนึกโมโร่ได้สำเร็จนะครับเลยทำให้โมโร่เนี่ยในภาคเนี่ยพี่แกก็จะถูกจำคุกนะครับของสายตรวจอวกาศนามนับกว่า 10 ล้านปี แต่ที่มันประเด็นสุดๆเลยเนี่ยไอ้ภาคสายตรวจอวกาศที่เราจะได้ดูนั้นเนี่ยโมโร่เนี่ยดันกลายเป็นนักโทษสายตรวจอวกาศที่แหกคุกออกมานะครับและหลายคนคงตั้งข้อสงสัยว่าอ้าวในเมื่อจับเข้าคุกไปแล้วทำไมไม่สังหารเจ้าโมโร่ไปล่ะก็เป็นเพราะว่าเจ้าโมโร่นั้นแข็งแกร่งเกินไปนะครับจนทำให้ไม่สามารถประหารชีวิตโมโร่ได้นะครับคือพยายามจะปลิดชีพโมโร่เท่าไหร่ก็ทำไม่ได้ เลยทำได้เพียงนะครับแค่จำคุกตลอดชีวิตไปเท่านั้นเอง และประเด็นเนี่ยอายุของโกคูก็ดันซวยไงเพราะว่าโมโร่นั้นดันแหกคุกออกมา แต่นะครับไอตอนแหกคุกออกมาเนี่ยโมโร่พลังยังกลับมาไม่ได้ full แบบ 100% อะไรขนาดนั้นนะครับยังกลับมาเพียงแค่บางส่วนเท่านั้น มันจึงตัดสินใจนะครับที่จะไปที่ดาวนาเมกเพื่อขอพรนะครับให้ปล่อยนะครับเหล่าบรรดานักโทษเนี่ยที่อยู่ในคุกสายตรวจอวกาศออกมาให้หมดเลย เพราะว่าในระหว่างเนี่ยมันต้องการรวบรวมพลังของมันในการกลืนกินดวงดาวไปเรื่อยๆกลืนกินดวงดาวไปเรื่อยๆด้วยเป้าหมายที่ชัดเจนว่าอยากจะจัดการดวงดาวนะครับจักรวาลเนี่ยให้มันหมดสิ้นไปด้วยพลังที่ตนเองมี และด้วยความขี้โกงที่ผมพูดแหละว่ามันนั้นนะครับสามารถเล่นแร่แปรธาตุได้เลยนะครับก็คือดูดกลืนดวงดาวเอาดวงดาวนั้นเนี่ยเอามาเป็นพลังใช้ในการโจมตี หรือนะครับสามารถบีบอัดพลังของดวงดาวนั้น แล้วก็กลืนกินเข้าไปได้ด้วยเพื่อเพิ่มพลังของตนเอง หรือที่พูดไปก่อนหน้านี้นะครับความขี้โกงมากกว่านั้นเนี่ยเจอพวกโกคูเบจิต้าใช่ไหมสมมติมีพลังแบบหลักร้อยเลยนะครับแต่นะครับเมื่อมาเจอโมโร่โมโร่นั้นก็สามารถดูดพลังพวกนั้นออกมาได้หมด เลยทำให้โกคูเบจิต้าแค่จะแปลงร่างเป็นร่างซูเปอร์ไซย่าขั้นที่ 1 ยังแปลงไม่ได้เลยด้วยซ้ำเพราะว่าดูดกลืนพลังจนแทบทั้งหมดทั้งสิ้นเลยเลยทำให้ทั้งภาคเนี่ยแทบไม่ได้เห็นพวกเขานั้นนะโกคูเบจิต้าเนี่ยในการแปลงร่างในการใช้ร่างซูเปอร์ไซย่าร่าง Ultra Instinct ใดๆทั้งสิ้นหรือแม้กระทั่งร่าง God Blue เป็นเพราะว่าไอ้ความขี้โกงของโมโร่เนี่ยในการดูดกลืนพลังทั้งหมดนั้นไปนะครับเลยหลักๆในภาคนี้จะเน้น back to basic อย่างเดียวเลยก็คือโกคูเบจิต้าต้องใช้ร่างต้นของตนเองในร่างหัวดำที่เราเห็นเนี่ยในปัจจุบันเนี่ยใช้ในการต่อสู้แต่เน้นนะครับเทคนิครีดเร้นพลังตัวเองออกมาให้มากที่สุดในการต่อสู้ในการต่อกรนะครับความขี้โกงนะครับของไอตัวเขมือบดวงดาวอย่างโมโร่นี่แหละอีกทั้งนะครับเมื่อกินดวงดาวไปเรื่อยๆนะครับจากที่โคตรแก่เลยนะครับก็จะค่อยๆนะครับอ่อนเยาว์ขึ้นเป็นหนุ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยพลังที่ตนเองมีและยังสามารถก๊อปปี้นะครับพลังของศัตรูได้ชัดเจนนะครับตอนที่ก๊อปปี้พลังของเบจิต้าจนสามารถใช้นะครับBig Bang Attack หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นพลังของเบจิต้าสามารถใช้ได้หมดเลยซึ่งไอ้ภาคนี้นะครับก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้เบจิต้านั้นต้องไปฝึกนะครับแล้วก็มีวิชาแยกวิญญาณออกมาในการโจมตี เพราะว่าต้องเป็นการโจมตีเข้าถึงวิญญาณของไอ้เจ้าโมโร่ใช่ไหมแต่ในท้ายที่สุดแล้วนะครับมันก็ยังไม่ได้ดีเพียงพอละกันในการจัดการเจ้าโมโร่ได้ แล้วก็อย่างที่พูดแหละว่านะครับด้วยความที่ว่าไอ้เจ้าโมโร่นี้เนี่ยมันก็ก๊อปปี้พลังของคนอื่นได้ทั้งหมดเลยนะครับเลยทำให้พลังของพิโกโลที่มีชาวดาวนามิกพลังของเบจิต้าหรือใครก็แล้วแต่โมโร่นั้นสามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยนะครับคือแม่งขี้โกงมากๆและถึงขนาดที่สามารถก๊อปปี้นะครับเทคนิค Ultra Instinct ได้ด้วยนะครับก็เมื่อก๊อปได้แม่งก็ก๊อปไอ้เทคนิคนี้ไปด้วยนะครับใช้ในการต่อสู้ทำให้โมโร่นั้นเนี่ยจากที่ก่อนหน้าเนี่ยมันไม่ได้เด่นเรื่องกายภาพในการต่อสู้ใช่ไหมเมื่อได้ไปปั๊บเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าตอบสนองอัตโนมัติในการต่อสู้นะครับและสามารถเพิ่มการป้องกันได้ตามสัญชาตญาณของตนเองแต่ก็นั่นแหละครับหมองูก็ต้องตายเพราะงูนะครับเพราะไอ้ความจอมเขมือบนะครับความบ้าแดกของพี่แกเนี่ยเลยทำให้พี่แกนั้นกลืนกินพลังของดวงดาวมากเกินไปนะครับคือกินขนาดที่ตัวพองนะครับเกือบจะแตกเลยนะครับแล้วก็ด้วยภาระร่างกายและการที่รับนะครับเทคนิค Ultra Instinct มาด้วยเลยทำให้โมโร่นั้นเนี่ยแทบจะรับนะครับภาวะนะครับสภาพร่างกายตนเองไม่ไหวแล้วนะครับคือมันแบกรับเทคนิคของตนเองพลังต่างๆที่ดูดกลืนมาไม่ไหวนะครับเพราะความตะกละตะกามของมันแต่ก็นั่นแหละครับด้วยภาพรวมของไอ้เจ้าโมโร่นั้นนะครับมันขี้โกงจริงๆนะครับก๊อปปี้พลังได้นะครับดูดกลืนดวงดาวดูดกลืนพลังของศัตรูเรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเทคนิคการต่อสู้จึงนับได้ว่าเป็นตัวร้ายที่น่าสนใจ มากๆเลยนะครับทำให้ในภาคเนี่ยเราจะได้เห็นนะครับโกคูเบจิต้าหรือใครก็แล้วแต่นั้นจะเรียนรู้ใช้เทคนิคใหม่ๆทั้งหมดเลยในการต่อสู้นะครับเพราะว่าเจอศัตรูในรูปแบบที่เขานั้นไม่เคยเจอเลยทำให้ในดราก้อนบอลอนิเมะที่เราจะได้ดูเนี่ยใน saga เนี้ยจะเป็นอีกหนึ่ง saga ที่มันจะสนุกและมันมากๆเพราะมันจะพลิกไปพลิกมานะครับมีหลายส่วนเลยที่เซอร์ไพรส์พวกเรานะครับเราจะได้เห็นพัฒนาการที่ก้าวกระโดดของพวกโกคูกับเบจิต้าที่ไม่ได้เน้นแล้วนะครับระเบิดพลังระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับคือจะเน้นเทคนิคล้วนๆในการต่อสู้ซึ่งมันจะเป็นรากฐานที่ดีมากๆของโกคูเบจิต้าในการต่อสู้ในภาคต่อไปนะครับเพราะเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าพอหลังจากจบภาคโมโร่ไปปั๊บเนี่ยภาคต่อไปนั้นมันจะเป็นอะไรที่เปลี่ยนโกคูเบจิต้าเลยเรื่องเทคนิคการต่อสู้ต่างๆนะครับจึงนับว่าเป็นหนึ่งภาคนะครับถ้าใครชอบดราก้อนบอลในแง่มุมที่ไม่ได้แบบโจมตีกันแบบโอ้ยระเบิดอะไรขนาดนั้นนะครับแต่เน้นนะครับไหวพริบเทคนิคการต่อสู้อันนี้ผมแนะนำเลยสำหรับภาคนี้เด็ดจริงๆนะครับแล้วก็ตัวละครโมโร่นั้นมันก็จะมีรูปแบบที่ต่างออกไปด้วยร่างต่างๆของเขาความสามารถต่างๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมก็อาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเพราะว่าก็ต้องให้ทุกคนนั้นไปลองไปอ่านเองไปซื้อไปอ่านเลยหรือลองพิสูจน์กันเองก็ได้นะครับเพราะนี่เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญของดราก้อนบอลในตัวละครอย่างโมโร่และทุกคนที่เห็นบ้างครับชอบตัวละครตัวนี้อย่างไรบ้างนะครับแล้วคาดหวังยังไงบ้างสำหรับโมโร่ในเวอร์ชันอนิเมะก็ลองคอมเมนต์มาได้เลยและถ้าใครอยากให้ผมทำเป็นแบบเวอร์ชันละเอียดเลยนะครับก็คือเป็นแบบว่าเป็นตอนๆเลยสำหรับมังงะดราก้อนบอลซูเปอร์ในภาคของโมโร่นี้ก็สามารถคอมเมนต์มาได้จัดให้ตามคำขอแน่นอนนะครับเพราะเชื่อว่าหลายคนนั้นก็คงอยากจะดูแหละสำหรับภาคนี้ว่ามันเป็นยังไงมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างจากที่เคยรับชมมาก่อนหน้านี้แล้วก็เหมือนเดิมนะครับหากคุณนั้นชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณอยากรับชมอะไรเกี่ยวกับดราก้อนบอลคอมเมนต์มาได้ถ้าทำได้จริงๆจะจัดให้ตามคำขอแน่นอนนะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอขอบพระคุณครับ